สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะพี่อ้อมจะมาสอนทำที่พับผ้าด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะคะที่จะช่วยให้การพับผ้าของเราเป็นเรื่องง่ายและเรื่องสนุกไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะนี่นะคะเราก็เตรียมลังกระดาษขนาดใหญ่นิดนึงนะคะมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำการตัดขอบด้านข้างออกไปเลยค่ะเราจะใช้เฉพาะบริเวณเรียบๆตรงกลางเท่านั้นนะคะเสร็จแล้วก็นำเสื้อที่เราจะพับค่ะมาเป็นแบบเลยนะคะกางออกแบบนี้เลยนี่นะคะก็หาเสื้อตัวที่ไซส์ใหญ่ที่สุดในบ้านก็ได้นะคะจะได้พับได้ทุกไซส์ค่ะหลังจากนั้นก็ตัดส่วนที่เกินออกไปเลยค่ะ นี่นะคะส่วนลังกระดาษที่นำมาใช้นะคะพี่อ้อมแนะนำให้เป็นลังกระดาษที่บางนิดนึงนะคะจะได้พับเข้าไปง่ายๆค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการติ๊กจุดที่เราจะพับเข้ามาได้เลยโดยจะติ๊ก2จุดนะคะบริเวณไหล่ทั้งสองข้างแล้วก็ชายเสื้อทั้งสองข้างเลยค่ะ แบบนี้นะคะเมื่อได้จุดที่เราติ๊กไว้แล้วค่ะเราก็ทำการขีดเป็นเส้นตรงลงมาได้เลยจากด้านบนถึงด้านล่างเลยนะคะทั้งสองข้างเลยค่ะตามจุดที่เราติ๊กไว้ได้เลยเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ใช้สันของกรรไกรนะคะขีดให้เป็นเส้นแบบนี้ค่ะขีดตามเส้นที่เราวาดไว้รอบแรกนะคะตัวนี้เราจะไม่ตัดให้ขาดนะคะเพื่อที่เราจะพับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะการใช้สันของกรรไกรกรีดนะคะก็จะช่วยให้การพับขึ้นมาง่ายนะคะ นี่ค่ะและเส้นก็เป็นเส้นตรงด้วยนะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะเราก็ทำการกดลงมาแบบนี้เลย นี่นะคะกดแบบนี้เลยค่ะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะใช้สันของกรรไกรค่ะค่อยๆกรีดลงมาแบบนี้นะคะเพื่อให้เป็นร่องค่ะจะได้พับขึ้นไปง่ายๆนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ค่อยๆพับขึ้นมาแบบนี้เลยค่อยๆดันขึ้นมาให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเมื่อตั้งฉากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการกดลงมาได้เลยค่ะ กดแบบนี้เลย นี่นะคะเราก็จะได้กับด้านข้างทั้งสองข้างแล้วนะคะเสร็จแล้วก็นำเสื้อมาวางเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วพับเข้ามาแบบนี้นะคะนี่ค่ะส่วนด้านล่างเราก็พับชายเสื้อขึ้นมาแบบนี้เลย พับขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ทำการติ๊กจุดตามขอบของผ้าตรงนี้เลยนะคะ2จุดค่ะแล้วก็ทำการขีดเป็นเส้นไว้ได้เลยด้านบนก็ทำเหมือนกันค่ะ นี่นะคะพับลงมาแล้วก็ติ๊กไว้2จุดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการขีดเส้นตรงได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้คัตเตอร์ขีดตามเส้นลงมาแบบนี้เลย นี่นะคะขั้นตอนนี้นะคะเราจะทำการตัดให้ขาดเลยนะคะเพื่อที่เราจะพับขึ้นไปค่ะทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะสองข้างนี้เราจะตัดให้ขาดเลยค่ะส่วนมุมนี้นะคะเราจะใช้สันกรรไกรค่ะค่อยๆกดลงไปแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าส่วนนี้นะคะเราจะทำการพับขึ้นมานะคะ นี่ค่ะเราก็ค่อยๆพับขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะคะถ้าน้องๆทำเองนะคะขั้นตอนที่ใช้คัตเตอร์ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะระวังคัตเตอร์บาดมือด้วยค่ะส่วนด้านนี้นะคะก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะขั้นตอนนี้นะคะใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ นี่ค่ะส่วนมุมนี้นะคะเราก็ใช้สันกรรไกรกรีดไปค่ะจะได้พับขึ้นมาง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ก็พับลงมาแบบนี้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทำการตีเส้นเพื่อความสวยงามค่ะ นี่นะคะ ซึ่งช่องสี่เหลี่ยมด้านในก็จะเป็นผ้าที่เราพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่พับผ้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองพับดูกันเลย นี่ค่ะ การพับผ้าของเราก็เป็นเรื่องง่ายและเรื่องสนุกไปเลยนะคะ แถมวิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ